สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในเกม Minecraft วันนี้เนี่ยจะมาสร้างเซเว่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อไปตอนที่สร้างเสร็จนะ ตัดต่อไป
สนามบินไฟ
ในที่สุด ก็เสร็จ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูอะไรบางอย่าง เห็นข้างหลังหรือไม่ ข้างหลัง นี่เซเว่นอีเลเว่น ได้เซเว่นแล้ว ยาฮู นี่เซเว่น อุ่นเต็มเลยยาฮูเข้าด้วย เสียงหายไปไหนเนี่ย นี่เซเว่น ขายแต่อะไรก็ไม่รู้
เ
เซเว่น
อ้ยโรงเรียนว่าเซนสุ
เซเว่นอีเลเว่น นี่เคาน์เตอร์ ดีสวัสดีครับ เอาอะไรดีครับ สวัสดี เอาเลย เอาอะไรอ่ะ เอาเพชรปะ เอาเพชรปะ เดี๋ยวเอาแอมมาโลให้
ฝนตกลื่น
เออวิ่งทำไมเนาะทำไมไม่เดิน
อุ้ยจะ
หนูยังโดนเลยนะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แอมมาโลไหม เอาแอมมาโลไปเลย
รอด้วยเลย
เออ เออ เอาไปขอหน่อย
ล้อล้อ
ไปเลย โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อน จะไหม เอาเซเว่นกันเยอะๆหน่อย บอกได้หาเรื่องหรือไง เฮ้ย ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยว
เฮ้ย